สวัสดีครับ พบกับYONJUNG Channel นะครับ วันนี้เป็นคิวของกุ๊กไก่ที่ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ กำลังจะเดินทางไปวอลกรีนนะครับ ครับถึงแล้วนะครับวอลกรีน กำลังเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ นี่เป็นวอลกรีนครับ มียี่ห้อไฟเซอร์กับยี่ห้ออะไร ยังจำไม่ได้นะครับ มีทุกยี่ห้อครับ ตรงโน้น CVS นะครับ ตรงโน้นก็มีอีกยี่ห้อหนึ่ง ใครจะเรียกฉีดอันไหนก็ได้นะครับ ครับเราไปดูกุ๊กไก่ยื่นเอกสารกัน กำลังพากุ๊กไก่ไปฉีดวัคซีนเข็ม2นะครับไฟเซอร์เข็ม2นะครับ ฟรีครับผม นี่ครับ วันนี้จะฉีดข้างไหน ข้างซ้ายเหรอ
ข้างซ้าย
โอเคนะ กลัวเข็มไหมครับ ไม่กลัวเลยเข็มเล็กเข็มใหญ่ไม่กลัวใช่ไหม
<laughs> กลัว
โอเคนะ
เราเต่าหมดกัน
แต่มันมดเป็นรังนะ
ไปดูว่าคืนนี้จะเป็นจะได น่าจะเป็น
เพราะเมื่อวันแรกเป็นเข็มที่2นะครับ นี่คนสวยนะครับสวยมาก Easy.
Yeah.
You're done?
Okay. Thank you.
Of
Have a good day.
You too. Let me give you your card here. That's gonna be for you, okay? You guys are all set.
Thank you so much.
You guys
ไปฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเอายาไปเอานั่น วันนี้พักเต็มที่สบายๆเลย ปรากฏว่าไม่เป็นไรนะครับ คนนี้ อึดมาก ส่วนผมเป็นไข้อยู่2วัน <laughs> บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ